<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะไปวัดมาวันนี้ดึกนิดหนึ่งนะ <laughs> ดึกนิดหนึ่งนะพอดีจะถ่ายคลิปลง YouTube นะอ่าถ่ายคลิปลง YouTube นะ อ่าฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ อ่า ง่วงนอนแล้วป้าธัญวัฒน์ต้อง ตอนนี้ก็กินกาแฟนิดหนึ่งนะคะ
ใจ
ก็จะต้องถ่ายคลิปลง YouTube แล้วก็จะต้องถ่ายคลิปเพลงด้วยนะ ไม่ได้นอนง่ายไม่ได้ว่าไม่ได้นอนง่าย ป้าธัญวัฒน์ไม่ได้นอนง่ายแน่นอนวันนี้ไม่ได้นอนง่ายนะ
กฎเกณฑ์การเอาใจสูญเปล่า ฟ้าใน
โกโก้นะ
จึงดูเศร้าเดือนเสี้ยวแขวนแทนดาว ราวฟ้าดูริบรี ว้าเว อยากเลยไประบายสี
หอมมากนะคะกินกับโกโก้นะคะ
คงชีวิตพรึกใคร อยากบินไปทาสีฟ้าฟ้า ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่
โกโก้กับกาแฟ
คือรอยช้ำในดวงใจจะทาสีขาวให้ใครๆหัวใจงาม
รู้จักไหมล่ะกุ้งอะกุ้งรู้จักไหมกุ้งอ่ะ กุ้งตวงสิทธิ์อ่ะรู้จักป่ะ โอเคนะคะ
เรา
วงเพื่อนนะ
ไม่เป็น กฎเกณฑ์การเอาใจสูญเปล่า ฟ้าในคืนนี้จึงดูเศร้าเดือนเสี้ยวแขวนแทนดาว ราวฟ้าดูริบรี ว้าเว
รักตัวเองนะคะน้องจ๋านะคะใครรักตัวเองก็รู้จัก หา อะไรดีๆเติมเต็มตัวเองส่องกระจกดูตัวเองนะคะว่า ตอนนี้เราสมควรที่จะแก่ขนาดนี้หรือยังนะ น้องๆต้องรู้จักรักตัวเองนะคะ
ฟ้า ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่ สีดำคือรอยช้ำในดวงใจจะทาสีขาวให้
ใครๆหัวใจงาม อร่อยมากหอม อร่อยมากเลย เอส เอ็ม กาแฟกับ เอส เอ็ม โกโก้นะคะ อืม
ทำไมถึงใช้ ที โอ เอ ครับ
เพราะทาแล้วเนื้อสีมันแน่น อย่างผนังอิฐมอญเนี่ยทาแล้วมันเกาะแน่น เนื้อสีมันดำสนิท เรื่องความหนาแน่นของเนื้อสีที่จับกับวัสดุได้ดีผมเลือก
อืม
ทีโอเอ
อันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็ อ่านคลิปลง YouTube นะฮะคุยกับน้องๆหลายๆเรื่องนะฮะ อืมโฆษณา อร่อยมากนะคะ ระบบเผาผลาญนะฮะ
เราจะก้าวไปสู่ระดับโลก
กระชับหุ่นฟิตหุ่นเฟิร์มระบบการไหลเวียนของโลหิตนะฮะ
ฟังพี่นะ เราต้องเป็นอันดับหนึ่ง
ระเบิดพลังกับงานเถอะ
อ่า
Hi ค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พิมก็มาในลุคสาวออฟฟิศนะคะ ซี เอฟ มาเลย
อืม ป้าธัญวัฒน์จึงจะถ่ายคลิปลง YouTube อีกทีนะฮะ อ่าเราต้องรู้จักรักตัวเองนะคะน้องจ๋าไหนที่มันทำให้สุขภาพเราดีไหนที่มันทำให้ชีวิตเรา จะได้อยู่ยืนยาว อันไหนจะทำให้ผู้หญิงเราสวยงามนะคะ เราก็เติมเต็มเข้าไปนะ <laughs> ไม่มีสามีคนไหนที่อยากให้อยากให้ภรรยาเป็นคนขี้เหร่นะคะเราต้องรู้จักรักตัวเองนะคะเราต้องรู้จักรักสวยรักงามอย่าปล่อยให้ชีวิตเราอึมครึมอย่าปล่อยให้ชีวิตให้อย่าปล่อยให้ชีวิตเรา ซบเซาเงียบเหงานะคะเราต้องเป็นคนรู้จักพิถีพิถันในตัวเองเราเป็นผู้หญิงนะคะ อ่าพิถีพิถันในทุกอย่างพิถีพิถันในความสวยความงามของตัวเองพิถีพิถันในครอบครัวพิถีพิถันในอาชีพการงานนะคะอ่าแล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
เร่ไปกับหัวใจ ช้
จักรวาลอย่าลืมว่าจักรวาลชอบสนุกจักรวาลชอบร่าเริงเบิกบานจักรวาลชอบคนที่แต่งตัวเก่งๆเพราะจักรวาลชอบ
ำนับ
แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาสวยๆทาเล็บทาปากสวยๆนะ
เรารัก
อ่าใครซึมเศร้าใครซบเซาเงียบเหงาใครแต่งตัวแบบขมุกขมอมมากก็จะไม่เจอพระจักรวาลนะคะอ่า
ในคืนนี้จึงดูเศร้าเดือน
โอเคนะคะน้องจ๋าวันนี้ป้ารัต ก็คุยกับน้องๆแค่นี้นะคะยังไงก็ค่อย พบกันอีกทีนะคะ เราต้องอย่ารักเงินมากกว่ารักตัวเองนะ ป้าอย่างที่ป้าธัญวัฒน์พูดว่าเมื่อเรามารู้จักกฎจักรวาลของแรงดูดแล้วเราต้องรู้จัก มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำ นำธุรกิจนำแบบกฎจักรวาลของแรงดูดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ไปใช้ในธุรกิจของเรานะไปใช้ควบคู่กับ
ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่ สีดำ
ไปใช้ควบคู่กับธุรกิจของเรานะเป็นเครื่องมือที่จะนำพาเราไปประสบความสำเร็จในชีวิตนะน้องจ๋านะ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยเราเดินทางลัดอ่าแทนที่เราจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าทำธุรกิจแทนที่เราจะนับหนึ่งทำตาม step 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 ไปแต่ตัวนี้เมื่อเรามาฝึกกฎจากกฎจักรวาลของแรงดูดหรือเมื่อเรามารู้จักแล้วตอนนี้เราอย่าปล่อยให้กฎจักรวาลของแรงดูดผ่านไปเราจงมาศึกษาเรียนรู้ให้มันเป็นให้มันเก่งแล้วเราก็นำพาชีวิตเรา ไปสู่ทางลัดไปสู่การที่จะให้เราประสบสำเร็จในชีวิตโดยเร็วนะ
โอ้เราประคองรักไม่เป็น กฎเกณฑ์การเอาใจสูญเปล่า
โดยการใช้กฎจักรวาลกับแรงดูดนั้นนำพา นำทางเราไปนะ
ฟ้าในคืนนี้จึงดูเศร้าเดือนเสียวแขวนแทนดาว
เขาเป็นเครื่องมือพิเศษที่จะช่วยพวกเราได้นะ น้องๆหลายคนก็ประสบความสำเร็จไป
ราวฟ้าดูริบหร
ร้อยล้าน หลายๆคนนะ
ี
ต่างประเทศพพพม่าเวียดนามลาวกัมพูชานะเขาสามารถมาฝึกกฎจักรวาล
ว้าเว อยากเรไประบายสี
จักรวาลกฎแรงดูดนั้นนำไปใช้ในธุรกิจของเขาตอนนี้ชีวิตเขามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นหลายครอบครัวเป็นพันๆครอบครัวนะโดยเฉพาะกัมพูชานะ
คงชีพรึไ
อ่า เพราะฉะนั้นเราต้องตื่นตัวตื่นรู้นะคะน้องจ๋าไม่มีใครที่เขาจะมา
อยากบินไปทาสีฟ้าฟ้า
จับหรือมาป้อนใส่ปากเราได้นอกจากว่าเราจะศึกษาเรียนรู้เองนะคะ
ให้ดูงามตาเป็นฟ้าใหม่
ป้าก็ฝากน้องๆไว้เท่านี้นะคะ โอเคค่ะ
สีดำคือรอยช้ำในดวงใจจะทาสีขาวให้ใครๆหัวใจงาม
อยากกินผลิตภัณฑ์ที่ดีอยากมีสุขภาพแข็งแรงก็ให้เข้ามาในระบบ TSW นะเป็นธุรกิจที่กำลังติดอันดับโลกอยู่ตอนนี้นะเพิ่งมาแค่เจ็ดเดือนไปไกล ผลิตภัณฑ์ทุกตัวขายดีทุกตัวอย่างที่ป้าธัญวัฒน์พูดตลอดมานะ อืม